สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo ก่อนอื่นก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่องคนรักช้างของเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลย
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ครับ
อะไรเอ่ย
ช็อกโกแลตดูไบ แต่ไม่ใช่ช็อกโกแลตดูไบธรรมดาครับช็อกโกแลตดูไบที่บูดไปแล้วนะครับยี่สิบสองวัน
ไหน ฮ่า โอ้ตามไปตามหาช็อกโกแลตดูไบ
แต่ไม่รู้นะว่านับถูกไหมว่าอีกสองวันวันที่สาม
หมดอายุเท่าไหร่
เออสิบ เฮ้ยใช่หรือเปล่า สิบ สิบสองวันพูดผิดครับ นี่นับเป็นยี่สิบสองพูดผิดสิบสองวันสิบสองวัน
เราทำยังไงก็ต้องทิ้งมัน ช็อกโกแลตดูไบตามหามาตั้งนานบังเอิญแอดจีเจป่วยหนักนะครับ
อันนี้หามาเยอะมาก
ตอนนี้หายแล้ว
ห้าอันห้าอันเหลือหนึ่งอัน
โอ้
จากห้าอันเหลือหนึ่งอัน
ตั้งแต่วันเด็กหรือเปล่าก่อนหน้านั้นเนาะ
แล้วไม่ใช่ตอนไม่ออนนู่นไม่ออนตอนวัน วันปีใหม่นู่น
เหรอครับ
ปีใหม่ ปีใหม่ปีใหม่ ฮะ
ใช่นะครับโอ้ปีใหม่นะครับ
ใจครับใจครับ
โอ้เราก็ต้องทิ้งไหนดูอีกทีดูอีกทีว่าของจริงเสียงจริงช็อกโกแลตดูไบ เออทำท่าเย่ๆหน่อยสิ อ่าเล่นเพลง ส่งช็อกโกแลตดูไบลงขยะหน่อยนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง Tampaidoo ด้วยนะครับสวัสดีครับ
แป๊บหนึ่งเรามีของเซอร์ไพรส์นะ
อะไรครับโอ้ยังมีต่อนะครับเดี๋ยวครับนะครับ
ไม่ใช่ ปีที่ผ่านมา
นาย
<laughs> ยิงหยอกหยอกหยอกไม่ใช่สองพันยี่สิบหกนู่น
อะไรมาโชว์อีกยังไม่อยากให้ปิดไลฟ์
ไมสแน็ค มายสแน็คของใครที่ไม่มีใครรู้จัก
ไมสแน็คแพงมากนะครับเท่าไหร่นะเราซื้อที่งานฤดูหนาว
ใคร เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าบาท
ถ้าใคร
ไหนเอามาให้ เอฟ ซีชิมที่มันคืออะไรเนี่ย
เออ ถ้าใคร
มันฝรั่งนี่เอง
ถ้าใครรู้จักเออ คอมเมนต์มาได้ว่ามันเป็นของยูทูบเบอร์ของใครใครรู้พิมพ์มาได้เลย
ชีส โอ้โห
เดี๋ยวจะกินให้ดูนะ
โอเคนะครับเอฟ ซี ท่านใดรู้ พิมพ์ได้เลยครับเอาไปเก็บใส่ตู้เย็นนะครับกลัวหมด
มายสแน็คมีหลายรสชาติมีทั้งเกลือทะเล บาร์บีคิวแล้วก็ครีมซาว
นี่ครับ เก็บมากินทีละอัน <laughs> วันละชิ้นนะครับ
จริงเหรอ อืมอร่อย
กลัวหมดนะครับ
ประหยัดครับ
แต่แพงจริงครับ แพงมาก
ถ่ายคู่กับน้องดีกว่า หลายตัวมีหลายตัว ขอแม่จนได้
ตอนนี้ได้มาจากการเล่นฟุตบอลใช่ไหม
มายสแน๊คบูด
ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เดี๋ยวช่อง Tampaidoo จะ ร่วมกับช่องตามมาดูนะครับสำหรับคนรักช้างนะครับ จะใช้ทำ
เปิดให้ดูเลยอ่ะ
สีสันหลาย ๆ อย่างนะครับใน
เปิดป้ายให้ดูเลย เปิดป้ายให้ดู
ชีวิตประจำวันหรือสิ่งสาระดี ๆ นะครับ หรือว่า
หรือว่าจะเรื่องรายการตลก
<laughs> รายการตลกกับแอดจีเจนะครับ โอเค
รายการตลก
วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะ
ขอลาก่อน
ทำนะครับ ขอลาก่อนกับ ช็อกโกแลตดูไบด้วยนะครับ ที่ต้องทิ้งแล้ว bye bye
สวัสดีครับ
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ